สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า เจ้าวันนี้เรากลับมาพบกันเหมือนเดิมนะเจ้ากับช่องน้องเอียดน้องกบคนตัว
น้อยๆนะครับ
น้อยๆเจ้า เจ้าวันนี้น้องกบก็ย่าเมนูอันนี้เป็น ต้มส้มพวงไข่เจ้า นี่ นี่ค่ะ
นี่เป็นไข่ในต้องไก่มันนะครับผม
ใช่ แล้วก็แม่ตำน้ำพริกแมงมันเจ้า
เมนูของกินแป้งครับวันนี้
นี่ นี่ โอ้ ดู
ฝนตกของสามวันที่แล้วครับ เก็บได้หลายขนาดครับผม
นี่เจ้าดู แบบ น้ำพริกมันแบบจึ้งๆเลยนะเจ้านี
ผักกับ่ก็มีผักละนะครับหนอ
โอ้ ใช่
ผักละนอ ครับนี่ครับผักนั้น
อันนี้ผักไฮหลวงเจ้านี่
ก่อนจะไปกินกันก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้เขาได้ทำคลิปต่อไปนะครับผม
อืม
หาข้าวหาปลามากินด้วยกันครับผม
เจ้า
มันก็กินข้าวอย่างนี้
วันนี้น้องกบ กินข้าวกล้องเจ้า
แล้วครบวัน
ใจคุมเบาหวาน
ข้าวหนึ่งเหมือนเดิมครับผม
แต่เดี๋ยวก็ต้องจะมีแซมข้าวนึ่งเดียวจะได้เฮามันลูกก็ลูกเองเหรอ
ดูข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
อ่ะคำแรกแหกหมานครับผมคำใหญ่
อื ม อืม
อืม
อืม น้องกบ ราดน้ำพริกแมงมันไปเลย
เอาไข่ก่อนเลยครับ
อืม นี่เจ้า
อืม
อืม เนาะ เนาะ
เนาะอ่ะ
อืม
พริกแมงมันนะครับ อืม
ผักไผ่เจ้าเนาะ
อืม
อืม
นี่เป็นพวงไข่นะครับ เนาะ
เนาะ อืม นี่ไข่เจ้า อืม
แมงมันนี่ไอ้เนี่ย ได้บหลายครับ ได้หลายบหลายเมนู มีไข่คั่วกับน้ำพริกนะครับผม แต่ไข่มันนี่เนี่ยหลายๆเมนูครับผม
ไข่หยัง
ไข่แมงมัน
อ๋อ
อืม อืม โอ้นี่ไข่นี่มากิน อันนี้ไข่แดง
อืม หยังมันเป็นไข่ได้จริง
นี่ไข่แดง
อ๋อ
ไข่ส้มไม่ได้
ไข่ส้มไปหน่อย อืม
กว่าจะเป็นน้ำพริกแมงมันถ้วยนี้ได้ใน หลายชีวิตเลยนะ
หลายตัว
หลายตัว นะ อืม
ได้กับข้าวหุงนี่ก็ข้าวหุงข้าวเก้านี่ก็เหมาะเจ้า อืม
อืม
อร่อย
นี่ผมไข่แตะๆนะครับเนี่ย
อือหือ
อืม เหมาะ เหมาะเลย
เหมาะเจ้า อืมอืม อืม
สองเมนูนี้เป็นเมนูที่หายากนะครับผม แต่แมงมันจะหายากกว่า อันนี้อ่ะเหมือนไหนก็มีให้เตือเนาะ
ค่ะเพราะไก่ที่แบบเป็นอันนี้พันธุ์ไข่อิ่มแต่หมดก็
อืม
กว่าจะบุบได้ก็ต้องตามไม่เปิ่นอือหือนี่เจ้าดู
อื้อหือ
อืมมา
น้ำส้มเค็มมะครับ เผ็ดๆนิดๆ
อืม
ครับ
อือหือ
อันนี้มาเตรียมไว้แล้ว
น้ำแห้งแหละ
น้ำแห้งแล้วเนี่ยอืมพอใจ
อืมมันก็มันจริงเออเจ๊เจ๊หายไปทีบะรู้ละเอ้ยมันใจอืมมันก็กินไข่นี่กันดูอือืม
กินไก่เป็นตัวเลยครับเนี่ยอืม
เหมาะเหมาะ
ไข่นี่ผมบะล้ำที่สุดแล้วครับผม มันเหมือนไข่แดงที่ต้มกับไข่ต้มนะครับ มันจะแน่น
ใช่
แน่นเลยมันบ่ผุยครับผม
อืม
โอ้ตอนนี้เป็น
นี่อันนี้หลายตัวค่ะตัวนั้นอันน้อยๆเนาะ
หลายตัวขนาดนะ อืม
อืมตุ๊บตับตุ๊บตับ
เสื่อมอ่ะ
เออ
อืม
อืมเหมาะ
อืมน่าเหมาะขนาดครับผมเป็นกับแก้มอะไรยังเหมาะขนาด
กับแก้มหำแล้วนะเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะนะ อ่ะปะ
อืม
เดี๋ยว
หัวใจมะ
กำหัวใจให้อีกเยอะ
อืม
น้ำพริกแมงมัน
จำที่แม่แม่คำนะครับ ครับนอมะฮะ
อ
อื
ื
ม
ม เนาะ ช่วงนี้ปีๆอาจจะเห็นน้องกบกินข้าวหุงเอ้ยข้าวกล้องเอ้ยแต่เจ้า ช่วงนี้ต้องคุ้มก่อนเจ้า
ไข่
อืม
อืม ครับครับ อันนี้คนมักพักนะครับอันนี้คนมักพักครับ เพิ่งน้องงอควายมันตีออกตีออกเหรอ
ว้าย ว้าย อืม เนาะ ข้าวหลามข้าวอร่อยมากรู้สึกอ่ะ อืม ไปอีกก็กินปุ๊บน้องกบก็มักขนาดนี้ อืม ทำเป็นหวานนะเจ้า <coughs> ของกินน้ำอยู่คนมัก
ไข่มักอันได้กินอันนั้นครับ
ใช่ เป็นอย่างไรเพราะว่าน้องกบมักหนอ อืม
อืม มันก็ปรุงดุขนาดครับผม
อืม เหมาะ มักหนอ
เอาข้อหนึ่งอ่ะ
อืมเอาละ
ขอไข่กันยังไงสักกันอ่ะ ข้อหนึ่งผมจะเอาไข่กันเนี่ย
อืม
มันเป็นไข่แดงเลยนะครับ
อืม
อืม
เป็นไรเจ้า ครับ อืม
มาแล้วครับผม
ว้าว
จะแบะเฮอนี่พอพี่น้องพอ นะครับมันเหมือนไข่แดงเลยครับผมแต่มันเนียนมากครับ
อืม
มันบ่ผุยเลยนะครับ เนาะ
เหมาะขนาดเนาะ อืม เหมาะแล้วมือนี่
มันนี่ลำครับ ห่อนห่อนเปียกมันครับเนี่ย
<laughs>
พอยัง
เจ้า
โอเคครับผมคลิปนี้ก็มีอย่างนะครับเนาะผิดพลาดประการใดก็ขออภัยกันเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้มากิน น้ำพริกแมงมันนะครับผมครับต้มส้มพวงไข่นะครับผมมีตับมีไตใส่เลยนะครับผม ก็วันนี้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผมคลิปหน้าเขาจะกินอย่างก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องอีกบคนตัว
น้อยๆตัวเจ้า
น้อยๆด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้เขาสองคนได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับผมวันนี้เขาสองคนก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ
สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ